เฮ้ยระวังระวังของเอิญข้างล่างมีข้างล่างมี
ยิงบังเกอร์ทิ้งกันทำไมพี่โอ้โห ไอ้คุณลงคุณคุณเอาลงมาตั้งดิ
ผมนี่แหละ
ผมก็เอาลงมาตั้งกันเนี่ยเอาลงมาตั้งยี่สิบอันหมดแล้ว
มีสามแปดนิรนาม มีสามแปดนิรนาม
เฮ้ยเฮ้ยใครเกิดตรงนั้นหลัง
ตรงนั้น
เฮ้ยต้นไม้นั่น
อ้าวลืมเอากล้องลงอีก
เฮ้ย ใครอยากยิงเดอะไทยแลนด์ใครหมั่นไส้เดอะไทยแลนด์ยิงได้เลยครับขออนุญาตเร็ว
เฮ้ยผมยิงผมยิงนาไม่ยิงนาไม่ยิง เฮ้ยนาไม่ยิงพี่จีอยู่ไหนพี่จี
ยิงกูดิมึงยิงกูดิมึงยิงกูดิ
ตัวไหนล่ะ
เฮ้ยแตก เฮ้ยตรงลูกไม้เนี่ยแตกเอ็มเจ็ดโอ้โห เฮ้ยเกิดข้างหลังน่ะ แตกแล้วเรียบร้อยไปหมดแล้ว
อยู่ไหนวะน่ะ ไอ้พวกไปอยู่ตรงไหนวะอยู่ตรงไหน
หน้าต้นไม้หน้ากู
อะโตมอส
แตกแตกแตก
อะโตมอสยิงมันอยู่ตรงหินน่ะ
ใครได้เป็นหัวตี้หน่อยดิ เดี๋ยวตี้ อย่างนี้แม่งยิงกันเองอีก
ยิงผมหน่อยอยู่ตรงหินเนี่ย ยิงซิกเนี่ย ยิงรอบเนี่ยไม่จะเกิดตรงไหน
เดี๋ยวมันจะหมดอีกแล้วอ่ะ หมดตัวนิดหน่อย
อันนี้ยาอันนี้ยาใครเนี่ยดอกไว้อะ
เก็บไปเลย
เฮ้ยนั่นนะของผมอยู่ตรงหินนะเก็บไปเลยเก็บไปเลยใครอยู่ตรงหินนั่นน่ะหินเดียวๆอ่ะที่อยู่บ้างแขนตัวเดียวเก็บไปเลย
หมดกัน เอ็มเจ็ดตู้
นายไหนยิงวะ
โอ้ยมีคนมีคนมีคน
เห็นเปล่า
ข้างล่างข้างล่าง
เฮ้ยสองสี่ห้าช่วยได้ช่วย
รับจี้กันให้หมดสิครับ
เออสวยสวยสวย อย่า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 เข้าของกูนะ แตกแตก
โดดกันอยู่ตรงไหนวะนะ
โอ้ยเพื่อนดูให้หน่อยดู
เอาไว้เดี๋ยวหรือเปล่า
โอ้ยเพื่อนฝั่งเนี้ยดูให้หน่อยดู
เอบิวขาวเพื่อน